ใส่แก่ชาวพุทธทั้งหลาย ขอความเคารพ พระเดชพระคุณญาทาน พระเถรานุเถระทุกทุกทุกองค์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ขอเจริญพร มายังอกตนญาติโยมทุกทุกท่านทุกทุกคน ที่ได้พร้อมเพียงกันมาทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร เช้าอยู่ที่วัดนาคา หรือวัด ป่าธาตุหิงหัง ในตอนเช้าในวันนี้ การ งานตอนเช้าวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญ ทางวัดนาคาและก็เป็นงานสำคัญ ของชาวบ้าน ธาตุหิงหังเฮา และก็เป็นงานที่สำคัญในทางพุทธศาสนา ก็คือเป็นงานบุญ ปฏิบัติธรรม ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าสองพันสิบเอ็ด งานปฏิบัติธรรมนี้ เราก็จัดขึ้นมาทุกทุกปี โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม แห่งหนึ่งของนครไกรสอนพรหมวิหารก็ตามเจตนา ของพระเดชพระคุณพ่อท่าน ยามเพิ่นที่ได้หับดินตอนนี้ จากศรัทธา ญาติโยมผู้ที่บริจาคดิน ให้เป็นธรณีสงฆ์เป็นสำนักสงฆ์ เป็นบ่อนใส่ให้เป็นประโยชน์ก็คือจัดสถานที่นี้เป็นบ่อนประพฤติปฏิบัติ ธรรม ให้เกิดประโยชน์ แก่เจ้าภาพผู้ถวายดิน และก็เป็นประโยชน์ แก่ออกตนญาติโยมผู้ฝักใฝ่ ในทางศีลในทางธรรม อันนี้จังว่าสนั่นครูบาอาจารย์ถึงแม้ญาทาน ก็ที่ได้มรณภาพไปแต่ครูบาอาจารย์ก็ได้สืบสาน เจตนาความตั้งอกตั้งใจของพระเดชพระคุณของพระทานนั้น จึงได้พร้อมเพียงกันจัดงานปฏิบัติธรรมนี้ขึ้นทุกทุกปี อยู่ที่วัดแห่งนี้ก็คือบ่มีงานอื่น มีแต่งานปฏิบัติธรรม สนั่นเดี๋ยวมื้อนี้ ที่เฮาได้มาเต่าโฮมกันณสถานที่แห่งนี้ ที่เฮาได้ปฏิบัติมา ตั้งแต่วันที่หก จนฮอดวันที่สิบ ของวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการ ขององค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์นครไกรสอนพรหมวิหารที่ภายใต้การนำพาของยานทานเจ้าคณะ นครไกรสอนพรหมวิหารและก็หน่วยงานเผยแผ่ ของนครไกรสอนพรหมวิหารที่ได้สละ ทุ่มเท สละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาขับเคลื่อนเวียกงานการเผยแผ่ ศีลธรรมของนครไกรสอนพรหมวิหาร ของเราณสถานที่แห่งนี้ จุดวัตถุประสงค์ในการเหตุงานปฏิบัติธรรมนี้ ก็เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา ให้พุทธศาสนาเฮานี่ หลักคำสอนในทางพุทธศาสนานี่ ให้ออกตนญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจ แท้ๆในหลักการประพฤติการปฏิบัติ อันบุญแนวอื่นเนี่ยบุญแนวอื่นเขาก็มีบุญประเพณี ที่เฮาเห็นกัน อยู่หลายบ้านหลายที่อาจจะมีบุญกองเข่าบุญ บังไฟบุญพระเวท บุญในยังหลายๆอย่าง อันนั้นเขาก็เห็นอยู่แล้วอันนั้นเอิ้นว่าบุญประเพณี บุญประเพณีนี่มันก็สิแตกต่างกับงานปฏิบัติธรรมนี้ เพราะงานปฏิบัติธรรมนี่คืองานที่เขาปราศจาก อบายมุข แนวหลี อันนี้คือบ่มี อันนี้งานปฏิบัติธรรมนี่คือเป็นงานที่บริสุทธิ์ เหตุให้คนเฮาเนี่ยเข้ามาปฏิบัติแล้วคือเหตุให้จิตใจของเฮาเนี่ยบริสุทธิ์ สะอาดและก็เข้าใจในหลัก ศีลธรรมในหลักในข้อวัดปฏิบัติในทางพุทธศาสนาจริงๆสนั่นเกี่ยวกับครูบาอาจารย์จึง นำเอาโครงการนี้ปฏิบัติทุกปีถึงสถานการณ์บ้านเมือง ในปัจจุบันนี้อาจจะมีปัญหา การเฮ็ดอาจจะมีมีกรอบ มีข้อระมัดระวังแต่ว่าโดยศรัทธา ของออกตนญาติโยม โดยความตั้งอกตั้งใจของครูบาอาจารย์ ทุกทุกวัดอยู่ในเทศบาลนครไกรสอนพรหมวิหารรวมจิตรวมใจกัน เหตุโครงการขึ้นมาจึงเหตุให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ หลักๆเลยก็คือญาติโยม เป็นผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ เนาะขับเคลื่อนเวียกงานสถานการณ์เผยแผ่แนวของเด้อ ญาทานก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดี หน่วยงานเผยแผ่ของครูบาอาจารย์ก็ดี แต่เพิ่นเพิ่นคิดโครงการขึ้นมาแต่ว่างานนี้ที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ จะเข้าถึงจิตใจขององค์ตนญาติโยมแท้ๆ ก็คือขาดเมื่อไหร่ก็คือญาติโยม เป็นผู้อุปถัมภ์ ทุกทุกงานคันญาติโยมบ่ให้ความอุปถัมภ์คันญาติโยมบ่ให้ความร่วมมือ สถานการณ์เผยแผ่พุทธศาสนา การขับเคลื่อนเวียกงานพุทธศาสนาคือขับเคลื่อนไปบ่ได้ สนั้นให้ญาติโยมคิดย้อนขึ้นหลัง หลายหลายร้อยปีพันปีเป็นอย่างพุทธศาสนาจึงมั่นคง จึงเผยแผ่ไปทุกหมู่บ้านบ่ว่าอยู่ในภูอยู่ในภูห่างไกลสอกหลีกภูเขาห่างไกลสอกหลีกบ้านนอกชนบท หรือว่าเป็นบ่อนซอกหลีกอยู่เป็นอย่างพุทธศาสนาจึงจึงไปถึงจึงไปฮอดจึงไปอย่างหากฝังลึกอยู่ในจิตใจของคนลาวเราที่ห่างไกลสุดนอกจากในเมืองนั้น ก็ย้อนญาติโยมญาติโยมเป็นเป็น เป็นแห้งเป็นสปอนเซอร์ ที่ใหญ่ ในเหตุให้พุทธศาสนาอยู่ได้ บ่แม่นอาศัยแต่ว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์ในเพียงแต่เป็นหลัก หลักซื่อๆ ผู้ที่ขับเคลื่อน ว่าสิพาญาติโยมไปทิศใด เดินไปทิศใด แม่นพระหรือครูบาอาจารย์นี่เป็นผู้ผู้นำ แต่ว่าผู้ที่ว่าสิอุปถัมภ์อุปถาก วัดว่าพุทธศาสนาคือสร้างวัดนี้ขึ้นมาแล้ว และในวัดนี้สิมีความมั่นคง และสถานที่แห่งนี้จะสิมีพระสงฆ์มาอยู่ และก็มีการสร้างสาพัฒนาอย่างขึ้นมาต่างๆแม่นอาศัยญาติโยม อาศัยญาติโยม คันญาติโยมยังอุปถัมภ์อุปถากคันเปิดจัดงานปฏิบัติธรรมขึ้นมาแล้วญาติโยมก็พากันมา บอกว่าผู้เฒ่าก็ดีเอาลูกเอาหลานเอาก็ดีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเอาเข้ามา มาปฏิบัติธรรมนี่แล้ว เขาสิได้สิ่งดีๆเพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้ เขาก็เห็นนำกันรู้นำกันว่าสังคม สังคมลูกหลานเขาเสียได้สิเอาธรรมะหรือเอาศีลเอาธรรม นี่เข้าสู่จิตใจของลูกของหลานเขาเลย เขาก็ต้องเอาลูกเอาหลานเขามาสู่วัด ฉะนั้นเขามีโอกาสไปเด็กเป็นจัดงานเลยอยากให้เอาลูกเอาหลานมาฝึกเขาเจ้า ฝึกเขาเจ้าฝึกแต่น้อยๆคนลูกหลานเขาเนี่ย ตอนเขาสิ้นเคยหรือบ่ยากดอกลูกหลานเขา ฝึกหยังแม้แต่แม่ออกใส่บาตรเนี่ยเด้อตอนหน้าบ้านก็ดีหน้าบ้านหน้าเฮือนเขาน่ะ ลูกหลานน่ะเขาโหยังก็อย่า เอาพระเจ้ามานั่งอยู่ข้างๆ ฉะนั้นสิ่งที่เขาพาพระเจ้าเห็นเนี่ยมันสิซึมซับเขา มันสิซึมเข้าไปเองอันลูกเขาหลานเขา ถึงมันที่บ่ฮู้ก็อย่า มันยังน้อยบ่ฮู้จักเวลาเขาใส่บาตรตอนเช้า เอาพระเจ้ามานั่งอยู่ข้างๆลูกหลาน บ้านมันใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยทานเห็นหลายคน บ้านใหญ่แล้วบ่ยากบอก บ้านใหญ่แล้วบ่ได้ยากบอกเลยลูกหลานเขาซึมเขาเองเขาหูเขาเองเขาเห็นพ่อเฒ่าพาเฮ็ดเห็นแม่เฒ่าพาเฮ็ดเห็นพ่อพาเฮ็ดอันสิ่งที่ดีนี่ บางครั้งนี่แล้วที่เขาบอกเขาเจ้านี่บอก เขาเว้าเขาสอนด้วยด้วยปากด้วยวาจา สอนอะไรก็บ่ได้นะ แต่ว่าเขาต้องเห็นให้เขาเห็น การเห็นในเห็นนี่ดีกว่าดีกว่าเขาบอกด้วยวาจา ตัวนี้ได้ผลแล้วได้ผลกว่า การสอนนี่ต้องเห็นให้เห็น ถ้าเราสอนเขาบอกเขาด้วยวาจาบ่ได้เห็นให้เขาเห็นก็คือเอาลูกเอาหลานเขาอันนี้คือคือปลูกฝังเนี่ยปลูกฝังฉะนั้นงานปฏิบัติธรรมนี่ก็คือการแนว อย่าสู่ไปว่าเอาแต่ผู้เฒ่ามา เนาะเป็นจัดงานให้เอาลูกเอานางเอาหลานมา เออเอาลูกเอาหลานมาบ่ถึงเขาจะบ่อยู่มันมือมันขึ้นเลยอ่ะพอเพียงแต่เขามานั่งไหว้พระหนึ่งชั่วโมง มานั่งไหว้พระฟังเทศน์ เอากลับได้ เอาซะนี่บอกว่าเอาให้เราเข้าบ่มให้เราอยู่นี่ให้เขาซึมซับให้ให้สิ่งที่ดีๆนี่นะ เอาของดีให้เขาเขาก็จะซึมซับเขาไปเรื่อยๆและเสียในลูกหลานของเขานี่ มันคอยเปลี่ยนไปแล้วคอยปรับเปลี่ยนอุปนิสัย เอียงต่างๆสนั่นแต่ว่างานปฏิบัติธรรมนี่ บ่แม่นบ่ดีเด้อแม่เด้อดีประเสริฐที่สุดนะพอเพิ่นเอาธรรมะล้วนๆเอาแต่ละคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ย มาบอกมาสอนมาแนะมานำ ยังให้ออกตนญาติโยมได้เข้าใจ ฉะนั้นอยู่ใน นครไกรสอนพรหมวิหารนี่ยังมีอยู่แถวเด้อ ยังมีอยู่วัดป่าหลักสิบเก้า ยังอยู่วัดป่าละสิบเก้าเนี่ยสิมีอยู่หาหกจุดอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารนี่เพราะว่าทางนครเพิ่นได้วาง อ่าโครงการตัวนี้ไว้มีอยู่มีทุกเขตว่าซั่นซะ มีทุกเขตคือเขตพ้นศีลนี่ก็เพิ่นเอาจุดนี้เป็นเป็นเป็นบ่อนเพิ่นปฏิบัติ เขตเข้ากาเพิ่นก็เอาวัดป่าละสิบเก้าเป็นจุดทุกๆปี วัดนี้กับวัดละสิบเก้าคือบ่ได้เปลี่ยน ทุกๆปีต้องเฮ็ดเป็นประจำเลย วันนี้มาเพิ่มขึ้นอีกปีนี้เพิ่นมีแผนทางนครเพิ่นเลยสิจัดอยู่ วัดป่าเจริญสุข เดี๋ยวเด้อ วัดป่าเจริญสุขตั้งแต่ ตั้งวัดมายังบ่ทันได้จัดงานเลย อ่ายะทานไปเห็นแล้ววัดนั่นเหมาะสม ก็เลยว่าลงกับทางหน่วยงานของเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นจัดงานปฏิบัติธรรมขึ้นอาจจะช้าหรือไวก็ยังบ่ฮู้แต่ตอนนี้กำลัง อ่ากำลังปรับปรุงอยู่ในวัดนั่นอยู่ การญาติโยมอันนี้ญาทานข่าวเลยก็ได้เนาะ เพราะว่าบ่ทันได้พร้อมปานใดตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นไปอยู่หั่นมีอยู่ประมาณสิบองค์แล้ว สิบสององค์สิบสามองค์อยู่วัดป่าเจริญสุขปัจจุบันนี้ มีพระและมีเณรสนั้นญาติโยมผู้ใดจะไปอุปถัมภ์อุปถากเด้อ ตอนนี้ญาทานกำลังให้เพิ่นเตรียม ปรับปรุงห้องน้ำและต้องปรับปรุงน้ำน้ำใส่เพราะว่าการปฏิบัติธรรมต้องใส่น้ำต้องห้องน้ำตอนนี้ญาทานกำลังไปเบิ่งอยู่ครูบาเพิ่นกำลังปรับปรุงแล้วเด้อผู้ใดอยากไปอุปถัมภ์อุปถากแล้วเด้อมีญาทานประกาศไว้ ก็น้อยมีกะโลทีนี้เพิ่นยังต้องการกะโลสิผู้ห้องน้ำอ่าทราย แห่ ซีมัง แล้วก็น้ำแท่งน้ำสิมาเสริมแท่งน้ำอีกเพราะว่าตอนนี้ยังยังบ่พอ เนาะสนั้นไปไปไปอุปถัมภ์อุปถากถ้าระบบพื้นฐานโครงล่างของวัดนี้แล้วอยู่วัดป่าเจริญสุขแล้วอยู่ไหน เนาะกสิจัดงานปฏิบัติธรรมขึ้นอยู่หันก็คือว่าศูนย์หนึ่งอยู่หันที่เฮ็ดประจำอยู่ทุกทุกปีเนาะ จะให้เป็นหลักอยู่ในนครไกรสอนพรหมวิหารคือหนึ่งจุดนี้ สองคือวัดป่าสิบเก้าจุดที่สามคือวัดป่าเจริญสุขจุดที่สี่คืออยู่วัด อ่าอัมพวัน สมปล่อยนาโพเนี่ย อันนี้คือจุดหลักๆจุดหลักๆอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารเป็นหลักพอเดี๋ยวนี้มีครูบาอาจารย์เนี่ยทานก็ดีใจ ดีใจมีครูบาอาจารย์ที่จบมา ที่เพิ่นเรียนมาจบมาลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยที่ไปศึกษาอยู่เมืองไทย อยู่บ่อนอื่นๆที่เพิ่นมีความรู้ความสามารถยะทานดีใจที่มีกำลัง มีกำลังบุคลากร อืม ยะทานดีอกดีใจที่ว่าเหตุงานยังขึ้นมามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจบประโยคเนาะจบประโยคสี่ประโยคห้าจบประโยคหกประโยคเจ็ด ทางด้านพุทธศาสนา นี่แต่ว่ามีบุคลากร ในในช่วงนี้นะที่ยะทานก็ดีอกดีใจที่มีครูบาอาจารย์มาซอยหลายหลายหลายองค์เวลาจัดงานมันเหมือนกับเบา ยะทานกับเบา เพียงแต่ว่ามันเป็นขนาดไหนซื่อๆแต่ว่า เป็นหลักซื่อๆแต่ว่ามันขับเคลื่อนเวียกงานแท้ๆแม้นอาศัยครูบาอาจารย์จะมีหลายอ่านหลายองค์อยู่ในอยู่ในเมืองเขาในแขกเขาฉะนั้นแต่ว่ายะทานดีอกดีใจนำทุกๆภาคส่วนที่จัดงานในวัดนาคาของเราเด้อเด้อ ขอบอกขอบใจนำที่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ถวาย ตั้งแต่มือ เริ่มต้นจนถึงมือสุดท้าย อันนี้ทุกๆภาคส่วนแหละที่บ่เอ่ยนามหรือบ่เอ่ยนามก็ดีที่ได้มาอุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์และก็ผู้ปฏิบัติ อยู่ในสถานที่นี้จนเหตุในงานนี้ประสบความสำเร็จสนามหอนี้ยะทาน หรือว่าครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์ก็ขออำนวยอวยพร ให้ออกตนญาติโยมที่เดินทางมาจากเมืองอื่นๆตั้งแต่เซโปนเมืองจีนมาแล้วเนาะหรือว่าเมืองอื่นๆจากที่อื่นๆที่ได้มา ร่วม ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดนาคาแห่งนี้จน ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปวันนี้เราก็จะได้ปิดโครงการ งานปฏิบัติธรรมอยู่วัดแห่งนี้กายทานก็ขออำนวยอวยพรให้ออกตนญาติโยมทั้งหมดที่ประพฤติปฏิบัติ ตั้งแต่สามสี่มื้อมานี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา ปรารถนา สิ่งใดอันเป็นไปโดยสอบประกอบโดยธรรมแล้วขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกท่านทุกคนโดยเถิ
สาธุอันเต
ด
แล้วต่อไปเกี่ยมน้ำหยาดคารวะพรเด้อกันเด้อ